ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านค่ะ ค่ะคุณแม่ทำตามหน้าที่ทุกวันเลยค่ะ ค่ะนี่ค่ะผ้าสามตะกอนะคะผ้าสามตะกอทอมือนะคะรหัสหนึ่งค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะราคาหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นลายดอกสับปะรดนะคะ ค่ะเชิงล่างเชิงบนเป็นสีแดงค่ะสวยงามมากค่ะลายดอกสับปะรดนะคะ ค่ะผ้าสามตะกอค่ะราคาหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะเป็นลายดอกสับปะรดนะคะสวยงามมากค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะเป็นลายดอกสับปะรดค่ะ ค่ะวันนี้มีเสียงรบกวนอยู่นะคะเพราะว่าเสียงเครื่องค่ะเป็นบุญกฐินค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือค่ะ ค่ะโดดเด่นมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทจ้า ค่ะผืนนี้ก็สามตะกอทอมือเหมือนกันนะคะผืนนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะเป็นลายดอกกระเจียวเหมือนกันค่ะแตกต่างแต่สีนะคะอ่าผืนนี้เป็นสีน้ำเงินค่ะ สวยโดดเด่นทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพัน หกร้อยบาทค่ะเป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะนิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ใส่ออกงานบุญเลี้ยงก็ใส่ออกงานบุญก็สวยงานเลี้ยงก็โดดเด่นนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักเข้ามานะคะ ค่ะผ้าสามตะกอทอมือค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ค่ะเป็นเครือสมอนะคะเครือสมอทอมือค่ะเขาเรียกว่าเครือสมอค่ะ เป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ นั่นแหละค่ะเส้นเครือสมอค่ะมันจะเป็นแบบนั้นแหละค่ะเส้นยืนเป็นสมอนะคะเป็นลายสมอค่ะ ค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะเป็นเครือสมอทอมือนะคะ ค่ะราคาหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าเครือสมอทอมือรหัสสามค่ะ ค่ะเป็นช่องทางน้ำไหลค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ เป็นเครือสมอทอมือค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ เครือสมอจะเป็นเส้นลายแบบนั้นนะคะ นะคะ มันมีแบบ ผ้าสมอปนอยู่นะคะ ค่ะ ค่ะ สมอเป็นภาษาเขมรค่ะ สมอเนี่ยค่ะ ค่ะ เป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นเครือสมอนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ เป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ เป็นเขาทำมาแปลกๆนะคะ ช่างแต่ละเที่ยวนะคะ ค่ะ เครือสมอทอมือช่องทางน้ำไหล หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็เครือสมอค่ะ เส้นยืนค่ะ เส้นยืนเขาจะทำลายค่ะนะคะ มองเห็นนะคะ ตามภาพนะคะ ค่ะ เส้นยืนเขาจะทำลายเขาเรียกว่าเครือสมอค่ะ ค่ะ เส้นยืนเรียกเครือค่ะ เขาเรียกว่าเครือสมอทอมือค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคะ ค่ะ ผ้าลายเส้นยืนเครือสมอทอมือค่ะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ เป็นเครือสมอค่ะ ช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ ทำเป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ ค่ะ แต่เป็นเครือสมอค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ เครือสมอทอมือนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ค่ะ รหัสสี่ค่ะ ค่ะ รหัสห้าค่ะ ก็เป็นเครือสมอทอมือนะคะ ค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนเป็นช่องทางน้ำไหลนะคะ เป็นเครือสมอนะคะ ค่ะนะคะ เป็นลายแบบนี้แหละค่ะ เครือสมอค่ะ ค่ะ ทำแปลกๆมานะคะ แต่ละเที่ยวก็ไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ เป็นลายสมอค่ะ เขาเรียกว่าลายสมอค่ะ เครือสมอทอมือค่ะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ อย่าลืมกดติดตามนะคะ ค่ะ ให้ติดตามคุณแม่ไว้นะคะ เพราะว่าเราคุณแม่มีคลิปทุกวันนะคะ เพราะว่าเรากดติดตามแล้วค่ะ เพราะว่าเราจะได้ ค่ะ เพราะว่าคุณแม่ถ่ายภาพเนี่ยค่ะ มันจะไปปิ้งค่ะที่โทรศัพท์ของท่านนะคะ ถ้ากดติดตามนะคะ จะให้สัญญาณที่คุณแม่ถ่ายคลิปค่ะ เราจะได้ดูคุณแม่ทุกวันค่ะ ค่ะ คุณแม่มีผ้าสวยงามหลายแบบหลายอย่างมาให้ชมนะคะ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ เครือสมอทอมือค่ะ ค่ะนี่ก็เครือสมอค่ะ ค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ เครือสมอนะคะ ค่ะเป็นเครือสมอทอมือนะคะ เหมือนทางค่ะ เป็นลายค่ะ เชิงล่างก็เป็นลายข้างล่างนะคะเขาเรียกว่า ค่ะตีนโยงค่ะ แต่เครือสมอค่ะ มันจะเป็นลายค่ะ เครือสมอนี่ค่ะ จะลายลายตาม ตามเส้นอย่างนี้นะคะ ค่ะเส้นยืนค่ะเขาจะทำลายค่ะ เชิงล่างก็เป็น ผ้าเชิงริ้วตีนโยงค่ะ ค่ะเชิงริ้วตีนโยงนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นเครือสมอค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ สวยตลอดกาลงามตลอดปีสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ ค่ะเป็นเครือสมอนี่ค่ะผืนนี้เครือสมอนะคะ ค่ะเครือสมอก็เชิงล่างก็เป็นเขาเรียกว่าตีนโยงค่ะผ้าตีนโยงค่ะ ค่ะโดดเด่นมากค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เครือสมอทอมือค่ะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะสวยไม่สางสวยไม่จืดจางนะคะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ เครือสมอทอมือนะคะ ค่ะผืนนี้ก็เครือสมอค่ะ เครือสมอทอมือนะคะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ค่ะ เครือสมอทอมือนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ สวยโดดเด่นมากค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนโทรทักได้ค่ะ เครือสมอเนี่ยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของผ้าสุรินทร์นะคะ สมอเป็นภาษาเขมรค่ะ ค่ะ มันจะเป็นลายค่ะ ลายในตัวผ้านะคะ ลายในตัวผืนผ้าค่ะ เป็นลายค่ะ ลายขีดขีดค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าเครือสมอทอมือค่ะ ค่ะ เป็นเครือสมอนะคะหนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นช่องทางน้ำไหลนะคะผืนใหญ่มากค่ะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ แล้วก็เป็นหน้านางค่ะ อ่ะเป็นหน้านางด้วยนะคะ เป็นสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกค่ะ ค่ะ เป็นช่องทางน้ำไหลค่ะ สวยค่ะ ผืนใหญ่ด้วยค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ ผืนใหญ่มากค่ะ ผืนกว้างมากค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ติดหน้านางค่ะ ติดจัวเจยเขาเรียกว่าจัวเจียจัวหน้านางค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ เป็นผ้าสามตะกอทอมือนะคะ สอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกนะคะ มองเห็นนะคะ ค่ะ ก็จะสอดเส้นหมุนเกลียวหางกระรอกมันจะหนาแน่นมากค่ะ เป็นช่องทางน้ำไหลแบบประยุกต์ใหม่นะคะ
หืม
อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ
เป็นยังลูก
ค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ
เก็บมื้อนี้แหละเก็บมื้อแรงนี่แหละ
ค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ
ประมาณจักตัน ได้เพราะตันสองตันสามตันที่ว่า ขอกุ้งหมดดิ ฐานในหนทางนี่แถวนั้นได้มีบ่ แม่นหมดเลยนะเต็มหมดเลยนะ
ค่ะ นี่ก็เครือสมอนะคะ รหัสเก้าก็เครือสมอทอมือนะคะ ค่ะ เป็นผ้าเครือสมอค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืนค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดเป็นกำลังใจช่วยคุณแม่นะคะ ค่ะ คุณแม่จะยืนได้อยู่ก็คือพี่น้องชาวไทยนั่นแหละค่ะ คือพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่นะคะ กำลังใจดีก็ ค่ะ คุณแม่ก็ การต่อสู้ก็ยิ้มรับตลอดค่ะ แรงกำลังใจดีจากพี่น้องชาวไทยนี่แหละค่ะ อุดหนุนคุณแม่ คนละผืนละผืนค่ะ คนละผืนคลิปนี้ก็ให้ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบ คนนะคะ ต่อผืนนะคะ ค่ะ ยี่สิบ คนนะคะ ที่เอากับคุณแม่นะคะ ค่ะ ขอคิดว่า ยี่สิบ คนคุณแม่ก็ภูมิใจแล้วค่ะ ค่ะ เป็นเครือสมอนะคะ แต่ช่วงล่างก็เป็นค่ะ เชิงบิ้วตีนโยงก็สวยนะคะ ค่ะ ออกแบบได้สวยงามมากค่ะ โดดเด่นค่ะ แปลกๆนะคะ ค่ะ เครือสมอทอมือค่ะ หนึ่งพันหกร้อยบาทค่ะ แจ่มทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนค่ะ ผ้าไหมแท้มันต้องนิ่มค่ะ นิ่มสลวยสวยทุกผืนนะคะ ไหมน้อยค่ะ ค่ะ ท้ายนี่ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าปวดแข้งปวดขาอย่าเจ็บอย่าจน มีแต่คำว่ารวยรวยกันทุกท่านค่ะ